ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง nice ez Gaming นะ ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Tower of Fantasy กันอีกแล้ว ในส่วนของหัวข้อวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดในเรื่องของตัวละครที่ตก meta ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีตัวละครสักตัวหนึ่งที่กำลังจะตก meta อยู่ แล้วมีตัวละคร meta ขึ้นมาใหม่แบบนี้นะครับ เราจะวางแผนแล้วก็ทำยังไงนะครับไม่ให้ตัวละครของเราเนี่ยไม่ตก meta มากจนเกินไปนะครับ จนแบบสามารถที่จะพอช่วยคนอื่นเขาได้ในการลงดันหรือว่าในการลงพวก War Rift อะไรพวกนี้นะครับผมก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยสำหรับร้านนี้นะ หากใครเนี่ยสนใจอยากเติมราคาถูกแบบนี้นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เริ่มจากตั้งต้นมาก่อนหน้านั้นนะครับ เรื่องตัวละครที่ตก meta เนี่ยคือเอาจริงแล้วมันก็มีหลายตัวที่ยังพอฝืนฝอยเล่นไปได้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่อัพ patch สองจุดสาม มาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะสังเกตเห็นนะครับ เพราะว่ามันมีพวก Void Rift มาลงพวกหอรวมบ้างครับ หอที่มันต้องจับตี้ลงไปอย่างเงี้ย บางทีถ้าเกิดว่า damage เราน้อยหรือว่าไม่ถึงเนี่ยครับอาจจะต้องแบบยืดเยื้อสักหน่อยนึง หรือไม่ก็ต้องหาพวกวานหาโลมามาช่วยนะครับ อาจจะพอแบบประทังชีวิตไปได้ แต่ก็อยู่ดีนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่มีกิลด์หรือว่าไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นนะครับ เล่นคนเดียวอย่างเงี้ย แล้วตัวละครที่เราแบบสั่งสมมาแบบว่าเก็บเพชรฟาร์มมาไม่ได้เติมเยอะใช่ไหมครับ เติมน้อย แล้วตัวละครที่เราเปิดมาสักตัวหนึ่งเนี่ยมันดันกลายไปตก meta ไวซะอย่างนั้นนะครับ เราจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างใช่ไหมครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยที่ควรแก้ไขก็คือหนึ่งเลยคือเรื่องฟาร์มเพชรหรือว่าเก็บเพชรอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยหลังจาก patch สองจุดสาม ไป สองจุดสี่ เนี่ยเพชรมันก็ไม่น่าจะเยอะเกินนะครับ พวกเพชรดำหรือว่าทางด้านของลูกกาชาเนี่ยมันก็น่าจะไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก็บให้มันครบหกดาวไปเลยนะ ตัวละครตัวแบบใหม่ๆไปเลยนะครับ ผมอาจจะแนะนำให้รอไปถึง patch สามจุดศูนย์ เลยก็ได้นะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วมันก็นานพอสมควรเหมือนกันนะ กว่าที่เราจะเก็บเพชรได้ขนาดนั้น แล้วก็ไปเปิดหกดาวสักตัวหนึ่งนะครับ รวมทั้ง mythic ด้วยอีกสี่ชิ้นให้ครบเซตไปเลยอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ค่อยได้เติมหรือว่าอาจจะเติมแพ็คน้อยๆ เติม Battle Pass อย่างเงี้ยก็พอมีโอกาสบ้าง แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เติมเลยอย่างเงี้ยครับอาจจะใช้เวลานานพอสมควรเลย เพราะว่า patch แต่ละ patch นึงเนี่ยมีตัวละครใหม่ออกมาทีนึง สองสาม ตัวนะครับต่อหนึ่ง patch ก็มี ซึ่งเอาจริงแล้วมันก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน นั่นคือหนึ่งเรื่องของการที่เราต้องปรับนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกตัวละครใหม่มาเรื่อยๆอย่างนี้แล้วเรามาเปลี่ยนตามกระแสเขาไปตลอดนะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะบอกว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับเปลี่ยนตามกระแสไปเรื่อยๆ เราเนี่ยจะเหนื่อยแทนนะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ค่อยได้เติมมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เติมแบบเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรื่องตัวละครตก meta เนี่ยมันมีทุกตัวอยู่แล้วนะ เพราะว่าทางด้านของเกม Tower เนี่ยมันเป็นเกมสุ่มกาชาใช่ไหมล่ะ เรื่องของตัวละครเนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่วิธีการที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปตกมากนะครับ หรืออาจจะแบบว่าเฮ้ย damage มันน้อยลงไป แต่ก็ไม่ถึงขนาดขี้ริ้วขี้เหร่เนี่ยผมแนะนำได้อีกสักหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเลือกตัวละครสักตัวหนึ่งไปเลยนะครับที่เราชอบเนี่ยไปในช่วง patch patch นั้น แล้วก็ค่อยๆเก็บเพชรฟาร์มไปครับ ส่วนอันดับที่สองเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของธาตุนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องธาตุพิเศษอย่างฟิโอนาที่กำลังจะเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวกลินอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สนใจธาตุนั้นเป็นหลักๆนะครับ เล่นแค่ธาตุเป็นหลักไปนะ ก็อาจจะพอมีวิธีแบบนี้อยู่บ้างนะครับ แบบเป็นพวกธาตุพิเศษเลย คล้ายๆฟิโอนาอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆแหละ มาช่วง patch สามจุดศูนย์ บ้าง หรือ สองจุดห้า สองจุดหก อะไรก็แล้วแต่ของเขาอะนะ เรื่องของเซิร์ฟจีนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะมาในทิศทางไหนได้บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะประหยัดเงินแล้วก็ save งบจริงๆนะครับ ก็เปิดตัวละครที่เราต้องการสักตัวหนึ่งนะครับ แค่นั้นก็พอแล้ว แล้วก็หาตัวเชื่อมโยงกับมันนะครับ ที่คลิกกับมันหน่อย อย่างพวกแบบว่าที่มันสามารถ call กันได้ เป็นธาตุที่ call ด้วยกันได้อย่างเงี้ยครับ อย่างงี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ แล้วก็ดูด้วยว่าอ่าสรรพคุณธาตุมันเนี่ย อย่างเช่นแบบตีเกราะบ้างนะครับ เป็น damage บ้าง เป็น sup บ้างอย่างเงี้ย มันเหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ บางคนก็อาจจะใช้ damage สามตัวเลยไม่มีตีเกราะเลยก็อาจจะลำบากนิดนึง ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปนี้ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่ามันตก meta ไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสก็ได้นะครับ แล้วก็คือตัดจบไปเลยก็คือปล่อยทิ้งไปเลยครับ เราอยากจะเล่นตัวไหนแล้วก็ค่อยเปิด เราอยากจะเล่นตัวนี้ค่อยเปิดก็ได้ แต่มันจะมีเสียหายอยู่บ้างถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเป็นคนที่ active นะครับ จะขยันหน่อยอยู่กับกิลด์ที่เขาต้องการเรื่องของความ active นะ อาจจะต้องแบบว่าไปช่วยลงดันเพื่อหาของหาอะไรพวกนี้ครับ มาช่วยอัพตัวละครของเราให้มันโหดขึ้นน่ะ อาจจะยากตรงนั้นนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ค่อยๆทำไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ